สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้นะครับ มาชมนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้พิมพ์ฐานคู่นะครับคราบกรุงามๆผิวเดิมๆเลยนะครับ โอ้โหองค์นี้งดงามมากครับคราบกรุนี้ แห้งๆนะครับธรรมชาตินะครับแกร่งนะครับแกร่งนี่หยิกนี่ไม่ออกเลยนะครับงัดก็ไม่ออกนะครับออกนี่หลุดทั้งเนื้อเลยนะ เป็นพระเก่าเก็บนะครับ มีความสวยงามนะครับ พระนิคมชัดลึกมากนะครับเส้นซุ้มนี่ลึกเลยนะคมนะ ครับ นี่ครับคราบกรุนะครับ ครับความเก่าธรรมชาติของพระนะครับงดงามนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่องค์นี้นะครับ สวยงามจริงๆนะครับนี่เป็นการตัดธรรมชาตินะครับ ตัดมือนะครับขอบปิ้นๆงี้นะฮะ โอ้นะครับเนื้อนี่เก่าธรรมชาตินะครับผ่านการเก็บนะครับพระองค์นี้นะ นี่ครับงดงามมากครับด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับลึกมากนะครับ สวยสดงดงามนะครับขนาดกำลังน่ารักดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่คราบตั้งอิ๋วแห้งๆเลยนะครับ เนื้อนี่โซนจริงๆข้างในนี่เป็นสีขาวนะครับแต่ว่าความเก่าอายุ สมกับธรรมชาติจะมีออกคราบขาวอมเหลืองนะครับ คราบปลูกสีน้ำตาลมีคราบดินคราบ ต่างๆนานานะครับ นี่ครับ งดงามจริงๆองค์นี้นะครับนี่ พี่ๆท่านใดสนใจก็นะครับทักมาได้เลยนะครับเป็นราคาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ นี่ครับ ลองชมนะครับ ราคาแบ่งปันทักมาได้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ